ฟีเจอร์ถัดจากนี้ค่ะก็คือเป็น Powerful Executive Report Support Management ในการตัดสินใจนะคะ ข้อมูลจากระบบนะคะ ก็ในส่วนของตัวที่เป็น HANA App จะมีฟีเจอร์พวกนี้เพิ่มเติมมาถ้าลูกค้าที่เป็น Database เอส คิว แอล เขาจะไม่มีฟีเจอร์ตรงนี้นะคะ มี Enterprise Search ค่ะ ช่วยให้เราค้นหาข้อมูลในระบบ SAP Business One เนี่ยได้ทุกข้อมูลที่เราอยากค้นหา จะ search จากชื่อลูกค้า หรือชื่อ item หรือจะ search จากข้อมูลตัวเลขพวกนี้ค่ะ จะมีปุ่ม search เหมือน Google Search อะค่ะ ในระบบที่เราพิมพ์ search แล้วระบบจะวิ่งหาข้อมูลให้เลยว่ามีโชว์มีสแตมป์อยู่ในข้อมูลหน้าจอเอกสารอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ Cash Flow Forecast เราสามารถ simulate ตัว Cash Flow นะคะ ให้ผู้บริหารหรือ Management พิจารณาในภาพ Gantt chart ได้ แล้วก็มีหน้าจอให้เราปรับ adjust ผังบัญชี level บน Cash Flow Forecast ได้เลยค่ะ ตัว Available to Promise Check นะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถเช็ครายละเอียดตัวสต็อกนะคะของ item แต่ละตัวเนี่ยแบบ deep dive ได้เลยค่ะว่าเราเห็นบนหน้าธุรกรรมเราแล้วแหละว่ามันมีสต็อกไม่มีสต็อกที่เราเลือกมาขายนะคะ แต่เราอยากเข้าไปดูdetail อีกว่ามันสามารถที่จะมีของพร้อมส่งจริง ๆ หรือมีออเดอร์ที่จะต้องส่งเร็วๆนี้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีฟีเจอร์นี้เข้ามาช่วย Delivery Schedule Management เหมาะกับธุรกิจที่อาจจะมีรอบการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าที่แน่นอน เราสามารถไปเซตรอบการจัดส่งใน tool นี้ได้ค่ะ และระบบจะช่วย track ให้ จากแผนที่เราวางไว้จะต้องส่งปัจจุบัน delay ไปแล้วเท่าไหร่นะคะ หรือ delay แค่บาง item หรือ delay ทั้งตัวใบใบออเดอร์ที่ต้องส่ง อันนี้ระบบจะมีแสดงข้อมูลแนะนำให้เลยนะคะ Intelligent Forecast กรณีที่เราใช้ระบบนี้ไประยะหนึ่ง จากเดิมเนี่ยตอนที่เราจะต้องเอาข้อมูลมาวิเคราะห์นะคะ เพื่อวางแผนสั่งซื้อหรือไปสั่งผลิตบน เอ็ม อาร์ พี เราอาจจะ generate forecast จาก Excel นะคะจะทำ manual ข้างนอกมา แต่ถ้าเราใช้ Business One ไประยะหนึ่งมี data history แล้ว อาจจะ หก เดือนปีหนึ่งลูกค้าสามารถเอา history based on ในช่วงปีหรือเดือนที่ที่เราต้องการนะคะ เราเลือกเองได้ ให้ระบบแนะนำขึ้นมาได้เลยค่ะว่า item ตัวเนี้ยเรามีการใช้มากน้อยแค่ไหน และระบบจะ suggest ตัวนี้ออกมาเป็น intelligent forecast เราสามารถปรับ adjust ปริมาณจาก forecast ที่ระบบแนะนำมาค่ะ แล้วเอาไปใช้ในการทำวิเคราะห์ เอ็ม อาร์ พี ต่อได้นะคะ Sales Recommendation ค่ะ ฟีเจอร์นี้ก็คือ support ให้พนักงานขายเนี่ยสามารถเพิ่มโอกาสทางการขายกับลูกค้าประจำได้ เราแค่เลือกรหัสลูกค้าในหน้า Sale Order ระบบจะ recommend top ไฟว์ item ที่ขายดีกับลูกค้ารายนั้นๆให้ค่ะ รวมถึงถ้าเราเลือกสัก item ขึ้นมาทำธุรกรรมขาย และ item เนี้ยจากประวัติลูกค้ารายนี้มักซื้อ item อะไรคู่กับตัวนี้เสมอ เกิน ห้าสิบ ครั้ง ระบบจะ recommend item ตัวนั้นให้ด้วยนะคะ เซลล์สามารถ cheer up เพิ่มโอกาสทางการขายได้นะคะ